จัดไปสำหรับวัยรุ่นทุนน้อยมื่อนี้ไอเสมจัดรถเก๋งงวดถึกๆมานำเหนอให้2คัน ระหว่าง New Toyota Yaris กับ Vios Toyota New <laughs> หยอกหยอกระหว่าง Yaris กับ Vios พี่น้องถือคิงอันไหน จัดมาให้เลือก2คันเป็นสองแบรนด์เดียวกัน ซึ่งเป็นแล้วแต่ผู้จะมักเนาะระหว่างเครื่อง1,200กับเครื่อง1,500นะจัดไปเลยครับกับค่างวด 1,800 บาทวัยรุ่นจ๋าไปชม นะซื้อวีออสแถมแก้วน้ำมั่มข้างหลังหมด
ว่าน
เห็นปะ
เอาไปอย่างไร
อ้าวชุดแต่งรอบคันครับผ่อน1,800 บาทแอร์โคตรเย็นเลยบุญสตาร์ทไอเสียงสตาร์ทไป
บ่แม่นน้ำรถมันไหลบ่อ้าย
บ่น้ำแอร์ดิเนี่ยเสียยาเรานอนหลับข้างในรถนะ <laughs> ไม่80,000โลครับพี่น้องเกียร์ออโต้ นะชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันพร้อมตัวนี้ตัวแต่งรอบคันครับล้อแม็กเป็น
นารูโตะ
โชกุน <laughs> โชกุนโชกุน
โจกุ
นะท่ออีกคู่สเกิร์ตรอบคัน นะรถไม่เคยติดแก๊สนะจ๊ะขายเพียงแค่300,000และที่สำคัญวัยรุ่นงบน้อยวัยรุ่นทุนน้อยผ่อน 1,800 บาท ถึงนู่นเลย กลางปีหน้าหลังจากกลางปีหน้าไปแล้วไปผ่อนเพียงแค่ 6,000 ตลอดสัญญา วัยรุ่นจ๋าเดี๋ยวมาดูห้องเครื่อง เครื่องเดิมๆเครื่องสวยๆนะฝากระโปรงไม่ขยับร่องแก้มเดิม 1,800 บาทจัดไปสำหรับวัยรุ่นทุนน้อยออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียว Vios หรือ Yaris ไปคันที่2ชม Vios นะเอาห้องเครื่องก่อนเลยเครื่องเป็นเครื่องตัวใหม่นะจ๊ะตัวนี้โอ้โหเครื่องยังแจ่ม เครื่องตัวใหม่ฝาครอบเครื่องสีขาว ตัวนี้ผ่อน 2,800 บาทครับถึงกลางปีหน้าปีนี้ไม่ต้องผ่อน นะล้อแม็กจะได้แม็กซิ่งเดี๋ยวไอ้เสียงจัดให้อีก นะ ไม้ตัวนี้ 90,000 โลเป็นเครื่อง 1.5G ตัวท็อปสุดเลยครับพี่น้อง 2,800 บาทรถสวยบางเดิมไม่เคยติดแก๊สนะจ๊ะ นะรับประกันบ่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ นะแก๊สไม่เคยติด นี่คู่มือบล็อกแม่แรงยางอะไรมีครบ นะยางอะไรยังไม่เคยลงขีดินแฮนะครับพี่น้องเอ้ย นะโอ้โหสวยงามตัว G กล้องถอยด้วยแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังครบ แอร์โคตรเย็นแอร์โคตรฉ่ำจัดไปสำหรับวัยรุ่นทุนน้อยวัยรุ่นงบน้อย2คันให้เลือก นะจัดส่งทั่วประเทศนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเหนืออีสานกลางใต้ตะเวนออกตะเวนตก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านครับผม วิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิงครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกท่านการเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน Yaris หรือวีออสคนละหนึ่งคอมเมนต์นะถ้าพี่น้อง นะจะได้เลือกสักหนึ่งคันระหว่าง Yaris หรือวีออสพี่น้องจะเลือกอะไร คอมเมนต์มาครับ พิมพ์คำว่าสุดสุดแล้วก็สุดใจเสมแชร์ไปคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ จัดไปวัยรุ่นทุนน้อย